สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ เป็นความรักในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้นะคะ เปิดไพ่มาเราทั้งในฝั่งของคุณแล้วก็ฝั่งของเขาเรื่องราวสอบฝั่งกันได้เนาะเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงนี้รอคอยอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณกำลังรอคอยอยู่ไพ่บอกว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ แต่ว่าในตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าสถานการณ์ค่อนข้างจะยากลำบากนิดนึงเนาะเพราะไพ่พลังงานหลักมีไพ่ The Death ขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ บางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเรา หรืออาจจะเป็นการที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงซะเองก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นการที่เราอยากจะหายสาบสูญตัวเองไปจากใครสักคนหนึ่งจากสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ค่อนข้างจะยากเย็นในเวลานี้ บางท่านอาจจะพบเจอความสัมพันธ์ที่คนรักของเราเขาค่อนข้างจะขี้หึงขี้หวงหรือจ้องจับผิดเราอยู่ตลอดเวลาเนาะดูเหมือนเขาจะพยายามทำนู่นทำนี่นะคะ และอาจจะเป็นจุดนึงที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจะหายสาบสูญออกไปจากโลกนี้สักพักหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือบางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบโผล่ๆก็ได้เนาะเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หายนะคะ ถ้ายังไม่เคยมีใครหายไปในความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะมีใครบางคนหายไป อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาหรืออาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าเคยหายไปแล้วบางทีในช่วงนี้อาจจะอยู่ดีโผล่กลับเข้ามาในความสัมพันธ์หรือโผล่กลับเข้ามาในชีวิตก็ได้นะคะ ทีนี้ไพ่ความรู้สึกในใจของคุณเป็นไพ่ควีนถือดาบว่ารู้สึกว่าชาวราศีกุมและลัคนากุมหลายๆท่านในช่วงนี้ค่อนข้างจะแข็งหรือเปล่าเอ่ยจิตใต้สำนึกลึกๆในใจของคุณ อาจจะพยายามบอกกับตัวเองว่าเราโอเคนะคะ เราโอเคตลอดเวลาเลยแต่ไพ่ใบนี้ต้องระมัดระวังนะว่าบางทีมันอาจจะเป็นการแค่โอเคแค่ความพยายามของเรา แต่ว่าจริงๆมันอาจจะยังมีความเปราะบางอยู่มากๆก็ได้นะคะตำแหน่งอดีตของคุณเป็นไพ่เด็กถือดาบบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะในช่วงที่ผ่านมาเหมือนคุณน่าจะเฝ้าคอยสังเกตการใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ อาจจะอยากพูดอยากคุยกับเขา แต่ก็อาจจะไม่ค่อยแน่ใจ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ซึ่งปัจจุบันนี้อย่างที่บอกนะคะว่าน่าจะมีใครบางคนค่อนข้างที่จะขี้หึงขี้หวงคุณมากๆเลย หรือว่ามีอะไรบางอย่างมันครอบงำเขาเอาไว้ได้ทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวขอไพ่ขยายเพิ่มหน่อยว่า The Death ของคุณนี่คืออะไรนะคะ แต่ไพ่ใต้สำรับคุณยังเป็นไพ่ Temperance อยู่เลยแสดงว่าก็พยายามประนีประนอมแบ่งรับแบ่งสู้หรือเปล่าเอ่ย ถึงแม้ว่าอยากจะหายไปเหลือเกินนะคะในช่วงเวลานี้ Judgment นะดูอึดอัดอะอยากที่จะปลดปล่อยตัวเองนะคะ อยากจะปลุกบางสิ่งบางอย่างที่เคยจบไปแล้วตายไปแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งแล้วบนไพ่คิงถือดาบด้วย อาจจะเป็นคนพูดน้อยนะ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกแต่จริงๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะรักจริงจังใช่ไหมเอ่ยว่ารู้สึกว่าชาวราศีกุมลัคนากุมมีใครบางคนที่ค่อนข้างจะยืนหนึ่งในใจของคุณมากๆอยู่แล้วเนาะ ถึงคุณจะไม่ได้แสดงออกจะไม่ได้พูดอะไรออกมามากมาย แต่รู้สึกว่าคนคนนั้นเป็นคนที่มีคุณค่ากับคุณอยู่เสมอนะคะ เดี๋ยวขอหนึ่งใบให้ The Devil หน่อย The Devil นี่คืออะไรเอ่ย 8เหรียญนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตประจำวันหรือเปล่า เป็นความสัมพันธ์งงๆไหม เป็นความสัมพันธ์ที่ รอเวลา เหมือนรอลุ้นอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือหมอไม่แน่ใจว่าชาวราศีกุมอะมีใครบางคนอยู่ในชีวิตที่คุณคุยหรือว่า สานความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรืออาจจะชัดเจนก็แล้วแต่แต่รู้สึกว่า เหมือนคุณจะมีตัวแปรค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะในความสัมพันธ์หนึ่งคือบางท่านอะมีคนที่คุยอยู่หรือคบอยู่ แต่ลึกๆในใจของเราอะก็มีอีกคนนึงที่เรารู้สึกว่าเขาอะเป็นของจริงของเรา หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างสำคัญเป็นคนพิเศษอะนะคะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้แสดงออกว่าเขาอะพิเศษขนาดนั้น เพราะว่าด้วยความว่าคุณอาจจะมีใครบางคนอยู่ในชีวิตของคุณก็ได้เนาะบางท่านอาจจะเป็นรูปแบบนั้นนะคะ เพราะว่าคนที่อยู่ในใจของคุณอาจจะไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้ หรือบางท่านอาจจะเป็นเคสที่คุณก็ไม่ได้มีใครหรอกคุณไม่ได้มีใครเลยมีเขาคนนี้เนี่ยแหละ แต่ว่าคนคนนี้อาจจะค่อนข้างขี้หึงขี้หวง และความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันก็ค่อนข้างที่จะกระท่อนกระแท่นกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะให้เขายืนหนึ่งในใจของคุณนะ แต่ว่าบางทีความสัมพันธ์มันอาจจะมีความคอนฟ lict หรือไม่ค่อยเข้าใจกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณอยากจะหายสับสนไปก่อน หรือบางทีก็อาจจะอยากเงียบๆไปสักพักหนึ่งก็ได้นะคะ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งคุณเขาได้ไพ่พลังงานหลักในไพ่ Oracle เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าจงกล้าที่จะเลือกหัวใจมากกว่าความกลัวนะ ตอนนี้เขาน่าจะอยู่ในภาวะสับสนหรือเปล่า และทำให้เขารู้สึกเหมือนยังไงดีนะ ยังไงดีนะนะคะ ซึ่งไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่9เหรียญนะคะ ในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเย่อหยิ่งแล้วก็มั่นใจตัวเองมากๆเลยเหมือนกัน เหมือนคนที่รู้สึกว่าตัวเองก็มีพร้อมทุกอย่างนะคะ แล้วก็ต่อให้คิดถึงต่อให้รู้สึกเหงาแค่ไหนก็เลือกที่จะอยู่เงียบๆในพื้นที่ของตัวเองเนาะ อาจจะยังคอยแอบสืบแอบส่องนะคะ แต่ว่าก็ได้แค่ส่องแหละ ถ้าส่องได้ก็แอบส่อง ถ้าส่องไม่ได้ก็ช่างมันก็ไม่ทำอะไรก็คิดถึงไปเรื่อยๆนะคะ อะไรที่ต้องพยายามคงไม่พยายามในตอนนี้ เพราะว่าไพ่ความรู้สึกในใจเป็นไพ่คิงถือเหรียญ อะไรที่รู้สึกว่าเหนือบ่ากว่าแรงก็คงจะไม่ทำก็คือปล่อยไปเลยนะคะ แล้วก็ไปโฟกัสในสิ่งที่ทำได้ ในตอนนี้อาจจะโฟกัสแต่เรื่องของงานหาแต่เงินก้มหน้าก้มตาทำงานเก็บเงินเป็นหลักเลยก็ได้เนาะ ตำแหน่งอดีตเป็นไพ่คิงถือถ้วยนะคะ เป็นลักษณะของคนที่อยากจะลอยตัวเหนือดราม่าเหมือนกัน ไพ่คิงถือถ้วยเป็นไพ่ของคนที่ก็มีความรักนะ มีความรู้สึก แต่ว่าปัญหามันอาจจะค่อนข้างเยอะนะคะ หรือบางทีอาจจะรู้สึกว่ามันรู้สึกเยอะมากเกินไป ก็เลยพยายามที่จะหันหลังแล้วก็ไปโฟกัสสิ่งอื่น สนใจสิ่งอื่น หรือว่าหาตัวแปรอื่นๆ หาคู่ต่อสู้นะคะ เพื่อที่จะเข้ามาทดแทนความรู้สึกที่มันยากลำบากเนาะณ ปัจจุบันนี้ของเขารู้สึกว่า ใครบางคนน่าจะกำลังวางแผนอะไรบางอย่างกับเขาอยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเขารู้เรื่องไหม เดี๋ยวขอไพ่ของเขาหน่อยละกันว่า9เหรียญเขากำลังคิดอะไรอยู่เนาะ แต่ไพ่ใต้สำรับของเขาเป็นไพ่ The Star ด้วยนะคะ เป็นไพ่ประจำตัวของคุณ บางทีคุณอาจจะยังมีอิทธิพลกับความรู้สึกของเขาอยู่ลึกๆในใจก็ได้ ขอหนึ่งใบให้9เหรียญหน่อย 9เหรียญนี่คืออะไรเอ่ย Strength นะคะ ยังมีความผูกพันอยู่นะ ยังเป็นความสัมพันธ์แบบไปไปกลับกลับเป็นความสัมพันธ์ที่มีความยากลำบากแต่ก็ยังตัดไม่ขาดนะคะ ยังรู้สึกมี passion มีแรงปรารถนาอยู่เลย แต่บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆเนาะ รู้กันอยู่2คน เข้าใจกันอยู่2คน เปิดเผยไม่ได้เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ยากต่อการพัฒนานะคะ ทีนี้มาดูกันเลยว่าเขาในตอนนี้รู้สึกไงกับคุณนะ เรื่องราวสองฝั่งกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้เนาะ คิงถือไม้เท้านะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูสี่ถ้วย The Tower ไปทำอะไรเขามาหรือเปล่าชาวราศีกุมลัคนากุม เขาดูจะร้าวรานอยู่นะคะ บางท่านเคยทะเลาะกันถล่มกันในช่วงที่ผ่านมา ตอนนี้น่าจะยังมีความหลงจากเหตุการณ์เหล่านั้นอยู่เนาะ แต่ว่าถ้ายังไม่เคยทะเลาะกันถล่มกัน บางทีอาจจะเป็นสถานการณ์ที่รากฐานไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ กับความรู้สึกของเขาที่มีก็ยังปล่อยวางคุณไม่ได้หรอกค่ะ เป็นไพ่คิงถือไม้เท้า อาจจะไม่ได้เดินหน้าถอยหลังหรือว่าทำอะไร แต่ว่าก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่เขาก็ยังไม่สามารถจะปล่อยแบบเด็ดขาดได้เลยขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้าถามว่าในตอนนี้เขาต้องการอะไรเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน เป็นสี่ถ้วยนะที่บ่งบอกถึงการที่บางทีถ้าคุณพยายามหยิบยื่นนำเสนอขอโอกาสขอคืนดีก็อาจจะยังไม่ได้รับคำตอบอะไรเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าอาจจะเป็นสถานการณ์ที่จะรับก็ไม่รับแต่จะปฏิเสธก็ยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันยังมี The Tower อยู่ก็ได้ ถ้าเคยมีปัญหาซึ่งกันและกันในช่วงนี้ก็อาจจะยังเสียความรู้สึกอยู่เนาะ อย่าเป็นไพ่ควีนถือเหรียญอยู่เลยนะคะ ยังเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในใจ จริงๆเขาน่าจะมีอะไรหลายอย่างที่เขาอยากจะพูดกับคุณนะ ถ้าได้พูดหมดอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ควีนถือเหรียญด้วยมันมีความอึดอัดอัดอั้นตันใจอยู่ในนั้นเนาะ เดี๋ยวขอดูไหมควีนถือเหรียญหน่อยว่าเขาอยากจะพูดอะไรกับคุณนะคะ Emperor ค่ะ น่าจะ รู้สึกถึงความไม่แฟร์อะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็อยากจะเรียกร้อง เป็นไพ่ Emperor คือจะไม่ยอมตกเป็นเบี้ยล่างนะคะ The Star ด้วยนะ โอเค คือหวานรู้สึกว่า เขาเหมือนคนที่ในตอนนี้เหมือนซ่อนปัจจัยเงื่อนไข ระบบอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นเนาะ กับคุณน่ะเขาก็ยังไม่ได้สามารถที่จะแบบตัดทิ้งได้หรอกนะคะ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ ถ้าสามารถไปต่อได้ยังอยากไปต่ออยู่ แต่ว่าเรื่องของความรู้สึกในใจอ่ะก็ต้องการเวลาในการซ่อมแซมเหมือนกันเนาะ เป็นไพ่คิงถือดาบอาจจะดูแข็งๆนิ่งๆแต่จริงๆเราก็มีความรู้สึกนะคะ แนวโน้มหน่อยละกันมาแนวโน้มเป็นยังไงบ้างเอ่ย รู้สึกไงคุณก็คือยังมีคุณอยู่เต็มประตูนะคะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างก็เลยทำให้เขาค่อนข้างที่จะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในตอนนี้ตัวเองต้องการอะไรเนาะโอ้ มีใครบางคนค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ยืนหนึ่งในใจเสมอเนาะถึงจะไม่ได้พูดหรือว่าแสดงออกอะไรมามากมายนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นชาวราศีกุมไหมบางท่านอย่างที่บอกแหละว่าถ้าเป็นสถานการณ์ที่เรามีใครบางคนที่เราคบอยู่หรือว่าคุยอยู่แล้วอ่ะอาจจะเป็นคนค่อนข้างขี้หึงขี้หวงด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคุณยังมีใครบางคนอยู่ในใจและเขาสังเกตเห็นได้หวั่นว่า ความมรณะจะวิ่งหาคุณนะคะเพราะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้หึงขี้หวงแล้วก็เจาะเกาะติดเรื่องราวของคุณแล้วก็ไม่ปล่อยวางด้วยถ้าเกิดว่ามีอะไรระแคะระคายขึ้นมาเขาก็จะไม่สามารถปล่อยวางได้เลยจริงๆเหมือนกันนะคะบางทีการที่เราเหมือนถ้าตัดสินใจไปกับเขาคนนี้แล้วคือคบกับเขาแล้วบางทีการปล่อยวางคนเก่ามันก็อาจจะดีกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือถ้าเราตัดคนเก่าไม่ได้ก็เอาให้มันชัดเจนไปเลยดีกว่าไหมเนาะไม่งั้นมันก็จะเหมือนครึ่งๆกลางๆแล้วคุณเองก็จะยากลำบากนะคะอ่ะขอแนวโน้มเพิ่มหน่อยค่ะ9ดาบนะคะดูเครียดนะ Justice ด้วยเหมือนท่านอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะหลายท่านมีความละล้าลังเกิดขึ้นอาจจะเป็นการคิดอย่างหนึ่งแล้วก็แสดงออกมาอีกอย่างหนึ่งนะคะหรืออาจจะเป็นอาการพูดไม่หมดก็ได้เนาะ ใครบางคนในช่วงนี้อาจจะมีอาการลับๆล่อๆนะคะอาจจะรู้สึกถอดใจแต่พอเอาเข้าจริงก็ปล่อยไม่ได้สถานการณ์ของหลายท่านในช่วงนี้ก็รู้สึกว่ายังมีความยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่เนาะยังมีความละล้าหลังและค่อนข้างที่จะยุ่งเหยิงอีลุงตุงนังด้วยนะคะมีไพ่ The Devil เข้ามาแน่นอนแล้วค่ะว่ามันจะมีความหน่วงมีความอึดอัดมีความแบบ toxic อยู่นั้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ คำแนะนำหน่อยละกันค่ะไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย แต่ว่าบางท่านในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ติดต่อสื่อสารกันนะยังเป็นไพ่แปดไม้เท้าถึงจะเป็นไพ่ดีที่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่า ไพ่แปดไม้เท้าเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการติดต่อสื่อสารนะคะหรือการขยับเขยื้อนความสัมพันธ์บางทีที่นิ่งมานานก็อาจจะมีการขับเคลื่อนเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้หรือว่าหลังจากนี้ก็ได้เนาะ คุณมาถูกทางแล้วค่ะชาวราศีกุมลัคนากุมคุณกำลังทำอะไรอยู่เอ่ยจงกล้าที่จะรักแม้ว่าคุณจะเคยเจ็บนะคะใครที่รู้สึกกลัวในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็ไม่กล้าที่จะ เอาจริงเอาจังทางไหนสักทางอ่ะไพ่บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ อย่าไปกลัวเลยนะให้เรากล้าที่จะรักนะคะบางท่านที่แบบอย่างที่ผมบอกแล้วเราอาจจะคุยกับคนนี้แต่ในใจเรายังมีคนนึงแล้วทำให้เราเหมือนยืนอยู่ตรงกลางระหว่างคนสองคนอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ เลือกความรู้สึกของเราเนาะถึงแม้มันจะเคยเจ็บเคยปวดเคยพังแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเจอแบบนั้นตลอดทั้งชีวิตนะคะจงปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่แล้วสิ่งที่ใช่จะเข้ามานะชาวราศีกุมลัคนากุมคุณไม่ได้มาที่นี่เพื่อเอาตัวรอดนะคะแต่มาเพื่อเติบโตเนาะเพราะฉะนั้น การพยายามดิ้นรนเพื่อที่จะเอาตัวรอดอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคุณก็ได้นะคะสิ่งสำคัญคือคุณเรียนรู้อะไรจากสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณบ้างแล้วคุณเติบโตจากมันยังไงได้บ้างมากกว่าเนาะ คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ค่าให้ใครเห็นอีกแล้วนะคะชาวราศีกุมลัคนากุม บางท่านอาจจะรู้สึกไม่ค่อยแน่ใจไม่ค่อยมั่นใจว่าเราดีพอไหมอะไรยังไงจริงๆผมมองว่าคุณมีคุณค่าที่คนอื่นเขาสามารถมองเห็นได้อยู่แล้วนะสิ่งสำคัญคือคุณต้องมีความมั่นใจตัวเองด้วยนะคะ จงยอมให้ตัวเองได้พักนะเพราะว่าคุณเองก็สมควรที่จะได้รับความเมตตาเหมือนกันนะคะอย่ากลัวที่จะยืนหยัดเพื่อสิ่งที่คุณเชื่อแล้วก็อย่าเปรียบเทียบทางเดินของคุณกับใครเนาะคำแนะนำค่อนข้างชัดเจนนะคะชาวราศีกุมลัคนากุมสำหรับท่านที่กำลังสับสนแล้วก็ ค่อนข้างหาทางออกไม่ได้ในตอนนี้ไพ่บอกว่าให้คุณฟังเสียงหัวใจเยอะแล้วกันเนาะแล้วก็ อย่าไปกลัวนะคะถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาคุณเคยอกหักผิดหวังเสียใจอย่างที่ว่าเคยพูดหลายครั้งในคลิปนั่นแหละว่า อย่าไปคิดว่าชีวิตของเรามันจะหยุดอยู่แค่ความสัมพันธ์ที่มันไม่ประสบความสำเร็จในครั้งนั้น เพราะว่าชีวิตของเรายังเดินต่อเนาะหลังจากนี้คุณมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะไม่ว่าในตอนนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ตราบใดที่คุณยังมีลมหายใจแล้วคุณยังจะต้องเดินต่อไปเดี๋ยวก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเนาะอย่างที่บอกคือพูดหลายครั้งว่าในทุกๆ12 ปีจะต้องมีสักครั้งหนึ่งที่คุณจะโดดเด่นในเรื่องของคู่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะบางทีอาจจะมีคนเดินเข้ามาหรืออาจจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างจากจักรวาลที่ส่งมาหาคุณก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นน่ะบางทีถ้าเรารู้สึกว่าเราเจอแต่ความสัมพันธ์ที่ผิดหวังเสียใจแล้วเลยทำให้เราไม่กล้าในเรื่องของความสัมพันธ์พยายามบอกตัวเองว่า เราก็สมควรที่จะได้รับความรักที่ดีเหมือนกันนะคะเพื่อเป็นการเปิดพลังงานของตัวเองขึ้นมาเป็นการสื่อสารกับจักรวาลว่าฉันเองก็ยังอยากมีความรักที่ดีนะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งลืมฉันนะคะอาจจะเป็นลักษณะนั้นไปเนาะจากหน้าไพ่ที่ปรากฏก็คือว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอีกนิดนึงค่ะชาวราศีกุมลัคนากุมถ้าคุณกำลังพยายามทำความเข้าใจกับความรู้สึกของตัวเองแต่คุณแค่ยังไม่ได้กล้าที่จะเลือกมันเต็มที่ว่ารู้สึกว่าค่อยๆค่อยๆทำความเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นถ้ามันมากพอเมื่อไหร่เดี๋ยวคุณจะกล้ามากกว่านี้ได้เองนะคะโอเคค่ะชาวราศีกุมลัคนากุมและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วง นี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะบางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสับฝั่งกันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างและจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้แล้วก็ข่าวดีนะในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ดาวประจำตัวของคุณ1ดวงจะเดินหน้าแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เคยรู้สึกอึดอัดกดดันบีบคั้นมาเป็นเวลานานนะคะเกี่ยวกับตัวตนของคุณหลังจากนี้สถานการณ์จะค่อยๆผ่อนคลายแล้วก็คลี่คลายมากขึ้นนะคะความอึดอัดทั้งหลายทั้งแหล่ก็จะเริ่มเบาบางลงเนาะแต่ว่าอีกดวงหนึ่งที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตยังเดินถอยหลังอยู่นะคะบางท่านอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตก็อาจจะรู้สึกว่ามันยังหน่วงๆยังไม่ได้เป็นไปในแบบที่เราคาดหวังเอาไว้ไม่เป็นไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันเนาะหรือบางท่านที่อยู่ดีชีวิตมันก็มีการเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยโดยที่ยังไม่ทันได้เตรียมตัวเตรียมใจก็ พยายามตั้งสติดีๆแล้วกันนะคะเวลาที่ดาวเดินถอยหลังมันอาจจะมีเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างรวนเกิดขึ้นและมีผลกระทบกับตัวเราตั้งสติให้ไวเดี๋ยวเราก็จะสามารถจูนกับจักรวาลได้เองนะคะและในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้หวานจะมีการอ่านชาร์ตพื้นชีวิตแบบข้อความนะคะซึ่งจะเป็นการเจาะลึกเฉพาะในเรื่องของความรักล้วนๆเลย15หัวข้อนะคะซึ่ง15หัวข้อนี้จะแบ่งย่อยๆออกเป็น3แพ็กเกจเนาะในแต่ละแพ็กเกจก็จะมี5ข้อย่อยอยู่ในนั้นนะคะสามารถอ่านอะไรเพิ่มเติมกันได้ที่หน้าจอในตอนนี้นะคะซึ่งผลการอ่านที่หวานจะส่งให้จะมาในรูปแบบของไฟล์ PDF นะคะคุณสามารถเก็บไว้ไปเปิดอ่านซ้ำเพื่อเป็นแนวทางได้ตลอดทั้งชีวิตเลยเนาะแล้วก็ใครที่แบบกำลังสับสนแต่ละคู่ที่เข้ามาชีวิตของเรามีอะไรบ้างมีคู่แบบไหนบ้างแล้วควรจะรับมือแบบไหนก็สามารถที่จะเลือกแพ็กเกจใดแพ็กเกจหนึ่งเพื่อที่จะไป recheck ได้นะคะว่าไม่แน่ใจว่าหัวข้อนี้จะอยู่ที่แพ็กเกจไหนแต่คิดว่าน่าจะแพ็กเกจหนึ่งเนาะมันจะมีการบอกว่าคู่ในแต่ละแบบที่เข้ามาในชีวิตของเราจะมีคู่แบบไหนบ้างนะคะแล้วเราควรที่จะรับมือยังไงเพื่อที่เราจะได้ไป recheck เนาะว่า คู่แต่ละคนที่เข้ามาในชีวิตของเรา มันเป็นในรูปแบบไหนบ้าง มันมีเอฟเฟกต์กับเรายังไงบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะหาคำตอบได้เหมือนกันเนาะ ใน 15 หัวข้อนี้ก็ลองอ่านรายละเอียดดูนะคะ ว่ามีแพ็กเกจไหนที่ถูกใจคุณก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ใน LINE @nineteentarot19 ได้เลยนะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย